ท่านประธานลงพื้นที่เอง ลิซ่า Blackpink โผล่เซลฟี่ป้ายโปรโมท ย่านฮอลลีวูด เผย เจ็ด สิ่งมหัศจรรย์ที่ทำให้ลิซ่าก้าวขึ้นมากลายเป็นที่หนึ่งแห่งปี ลิซ่า Blackpink หรือลิซ่าลลิสามโนบาล เมื่อวันที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบสี่ เปิด spoil ด้วยภาพ portrait สีขาวดำ ระบุข้อความว่า coming soon และเปิดวันที่มาเร็วๆนี้ ในวันที่ สอง ศูนย์ แปด สองศูนย์สองสี่ พร้อมเฉลยเปิดบริษัทบริหารศิลปิน หรือดูแลผลงานในฐานะศิลปินเดี่ยว ภายใต้ชื่อว่า L Loud พร้อมกับ Account ไอ จี วี อาร์ L Loud ระบุว่าแพลตฟอร์มที่จะแสดงมุมมองทางดนตรี และวงการบันเทิงของลิซ่า ในเวลาต่อมาท่านประธานลงพื้นที่เอง โปรโมทบริษัทใหม่ ณ ศูนย์กลางแห่งอาณาจักรบันเทิงระดับโลก อย่างเมืองลอสแองเจลิส ประเทศสหรัฐอเมริกา พร้อมเซลฟี่กับป้ายโฆษณา L Loud หน้าโรงภาพยนตร์ที่ ที ซี แอล Chinese Theater ซึ่งเป็นสถานที่ในประวัติศาสตร์ย่านฮอลลีวูด Walk of Fame